ต้นอะไรเดียว
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หก
นี่คือต้นอะไร
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
คัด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 
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด แปดยี่สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ สี่สิบ
อืม
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้ายี่สิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า เก้าสิบไอ้ศูนย์ศูนย์ อ้าวหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ที่เกียจจับเวลานี่ ไม่กันไกลเลย กันไกล กันไกล เอ บี ซี ฝั่งนี้ โอเค นี่ นี่ S I J ลองตัดดูด้วยว่านี่มันจะตัดจริงไหม นิ้วดู ไม่ต้องเจ็บมากนะออกเลือดเลยเนี่ย ตัดนี่ อ้าว เฮ้ย ตัดได้จริงๆด้วยอ่ะ โอ้โหสุดยอด ลองตัดดูดิ ตัด ตัดนี่เลย เฮ้ยตัดไม่ได้
ฮะ
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหนึ่งร้อยเอ็ดสี่สิบ
อ่า
สี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า
Ada apa deh? Apa?
ยัง อ้าวยังได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
Ah.
หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า
Kak kayu.
หนึ่งห้าสิบห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
Ya.
สี่สิบสี่เอ็ดสี่ห้าห้าห้า
Ah. Ya. Suka. Ah.
Dak utuh lagi belah tu.
ใหญ่กว่า
Hmm. Ya.
ไปจะน้ำต้น
Ha. Dak. Ha. Cak nak marah dah. Emang dak klik lagi nah? Bemak dak klik lagi nah? Oh.
สวัสดีครับ นี่คือต้นหมากเล็กหมากน้อยนะครับ เป็นไม้ทรงต้น แนวธรรมชาติอีกแล้ว ผมชอบแนวธรรมชาติ อันนี้ใส่ ใส่ในกระถางญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าต้นมีขนาดเล็กก็เลยจำเป็นต้อง อ่า ใส่ในกระถางใหญ่อีกทีนึง นะครับ อ่ะ นี่กระถางมัน พอรากสมบูรณ์นะครับ มันก็จะไหลลงมาข้างล่าง เห็นรากไหมครับ รากย้อยลงมาเลย อย่างเงี้ยครับ ต้นไม้ก็วิธีการ เลี้ยงต้นไม้ขนาดเล็กก็จำเป็นต้องทำอย่างนี้ครับ โดยเฉพาะไม้ที่มัน ต้นไม้ที่ จำเป็นต้องให้น้ำตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้นไม้ที่ขาดน้ำไม่ค่อยได้ แต่เนี้ย ต้นหมากเล็กหมากน้อยพวกเนี้ย ขาดน้ำได้นานพอสมควร แต่ก็อย่านานมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม เติมดินเข้าไป เพิ่มดินเข้าไปนะครับ ให้มันมีธาตุอาหารเยอะ ใหม่ เพิ่มขึ้น อันเดิมผมก็ใส่ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มันก็ทรุดลงไปข้างล่าง วันนี้ก็จะเพิ่ม จัดให้ตรง มาแล้ว
มันไม่พูดที
อ่า ใส่ ใส่ดินเข้าไป เติมดินเข้าไป
ทำไมต้องเติมดินด้วยเพราะว่า
มันทำให้รักษาความชุ่มชื้นของต้นไม้
ดิน
อืม
ดินเอาไว้เป็น
เนี่ยต้นไม้พอ
เชื้อโรค
ไม่ได้รดน้ำนานๆ ต้นไม้ก็ยัง
หก
สดชื่นอยู่
สดชื่นเยอะ
ใช่
ทำไม ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าต้นไม้ไม่สดชื่นมันก็ตายสิ
อ๋อต้นไม้ต้นไม้จะตายอ่ะ
อ่า แล้วก็เติมดินให้เต็ม
เฮ้ยให้สดชื่นเหรอ
ใช่ใช่ให้มันสดชื่น ดินนี้ก็มี เป็นดินหมัก ใส่ขุยมะพร้าวผสม โอเค ตะกี้ก็คัดกิ่งเข้าลวดเสร็จแล้ว
ฮะ เจ็ด
คัดกิ่งเข้าลวด นี่คือต้นอะไรเดียว
ต้นอะไรนะ
หมากเล็กหมากน้อย
จำได้ มันเรียกหวานน้อย
ใช่
มันคือบริการที่
โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รดน้ำ
บริการที่หมู
ก็คือจบละ
เลย
ต้นไม้ก็จะสมบูรณ์ตลอดนะครับ
ฟังหน่อยเต้นอาจารย์สี่เลยดีกว่าอาจารย์
อ่า ต้นไม้จะสมบูรณ์แล้วก็ไม่ทิ้งกิ่ง
จริง
โอเค จบแล้ว
จบละ
กับการคัดกิ่งเข้าลวกแล้วก็เติมดินเนาะ
กดตรงไหนสีแดงแล้วก็วงกลมสี่เหลี่ยมน่ะ
อย่ารีบปิดซี่โถ จะยังขอพูดก่อน
<laughs>
โอเค จบแล้ว
จบแล้ว
อ่า
กดเหรอ
กดเลย บ๊ายบาย
กดตรงไหนอ่ะ
กดสีแดง